นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงผลการประชุมสามัญประจำปีว่าวันนี้เป็นการรายงานการดำเนินงานของพรรคเรื่องความโปร่งใสด้านต่างๆทั้งงบประมาณให้กับสมาชิกท่านได้ทราบและพรรคมีมติตั้งนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อทำหน้าที่โฆษกพรรคมีนายเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณและมิ้นนางสาวสุทธวรรณสุบรรณอยุธยาเป็นรองโฆษกพรรคด้วยโดยยุทธศาสตร์การสื่อสารของพรรคก้าวไกลเน้นที่การให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมามีความรวดเร็วกระชับตอบสนองต่อสถานการณ์การเมืองได้รวดเร็วมากขึ้นส่วนคำถามที่ว่าทำไมต้องเป็นนายรังสิมันต์โรมนั้นนายพิธาย้ำว่ามาจากความเชื่อมั่นในตัวของนายรังสิมันต์โรมเพราะเป็นคนที่มี DNA ของอดีตพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลสูงได้พิสูจน์ตัวเองมาตลอดในการทำงาน 2-3 ปีตั้งแต่เป็นรองเลขาธิการฝ่ายการเมืองมีส่วนช่วยในการสื่อสารงานของพรรคมาตลอดมีความมั่นใจว่าพร้อมที่จะทำงานได้ทันทีทั้งนี้ DNA ของพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลคือความซื่อตรงต่อประชาชนมีความกล้าหาญที่จะต่อสู้กับความอยุติธรรมในรูปแบบต่างๆที่มีอยู่ในการเมืองไทย ขณะที่นายรังสิมันต์เปิดใจหลังได้รับการแต่งตั้งเป็นโฆษกพรรคก้าวไกลคนใหม่ว่าขอบคุณหัวหน้าพรรคและสมาชิกที่ให้ความไว้วางใจให้ทำหน้าที่นี้โดยตนเองจะสื่อสารแทนสมาชิกโดยเฉพาะขณะนี้ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่มีความท้าทายในสถานการณ์ที่ง่อนแง่นของรัฐบาลว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไปเพราะพรรคก้าวไกลมีอุดมการณ์ทางการเมืองยึดมั่นในเรื่องประชาธิปไตยต้องแสดงบทบาทอย่างเข้มแข็งเป็นหลักให้กับสังคมไทยตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงเลือกตั้งและหลังเลือกตั้ง ส่วนนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวด้วยว่าคือการได้สสมากที่สุดโดยเน้นที่สสทั่วทุกภูมิภาคและวันนี้มีการเปลี่ยนและแก้ไขเรื่องข้อบังคับเกี่ยวกับจริยธรรมร้ายแรงเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศสมาชิกพรรคกระทำต่อบุคคลใดๆก็ตามไม่ใช่เพียงแค่กับสมาชิกเท่านั้นถือเป็นความผิดวินัยร้ายแรงต้องเข้าสู่คณะกรรมการวินัยและจริยธรรมตรวจสอบการนำเรื่องร้ายแรงเข้าสู่กรรมการบริหารพรรคให้ตัดสินใจลงโทษต่อไปโดยโทษสูงสุดคือการขับออกจากสมาชิกพรรค ทั้งนี้บรรยากาศช่วงบ่ายที่มีการเสวนาหัวข้อเปลี่ยนประเทศไทยก้าวไกลทั้งแผ่นดินมีสมาชิกให้ความสนใจเข้าร่วมรับฟังอย่างคึกคักพบว่ามีนางสาวพรและนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าอดีตสสและอดีตกรรมาธิการบริหารพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเข้าร่วมฟังเสวนาด้วย